จังหวะบีบหนักหน่วงของออมนิทริกซ์สั่นสะเทือนไปทั่วความมืดมิดของห้วงมิติ เบ็นเท็นนีย์สันกระเด็นทะลุออกมาราวกับขยะอวกาศ ร่างของเขากลิ้งครูดไปบนแผงไม้ที่ชุ่มน้ำก่อนจะหยุดนิ่งท่ามกลางความโกลาหล เขาเงยหน้าขึ้นอย่างมึนงง ดวงตาปรับโฟกัสกับแสงอาทิตย์ยามเช้าที่สาดส่องลงมายังผืนน้ำสีเขียวมรกตเบื้องหน้า เบนกระพริบตาทีๆ เสียงตะโกนอื้ออึงของพ่อค้าแม่ค้า เสียงพายเรือกระทบน้ำ และกลิ่นหอมของเครื่องเทศและดอกมะลิปะปนกันอยู่ในอากาศที่ชื้นแฉะ เขาพบว่าตัวเองลอยอยู่บนเรือลำเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยผลไม้แปลกตา มีคนสวมผ้าสีสดใสและหมวกสานตรงกรวยกำลังมองมาที่เขาด้วยความประหลาดใจ นี่มันที่ไหนกันเนี่ย เบนบ่นพึมพำกับตัวเอง พยายามมองหาจุดสังเกตที่คุ้นเคย แต่กลับเห็นเพียงเรือนไทยโบราณที่ตั้งเรียงรายริมน้ำและเจดีย์สูงตระหง่านอยู่ไกลๆ ทันใดนั้นเอง วงกลมสีเขียวบนข้อมือของเขาก็เปล่งแสงจ้า ราวกับนาฬิกากำลังเตือนถึงอันตรายที่มองไม่เห็น ไม่นะ เบนพยายามกดปุ่มปิดเครื่องมือ ทว่าแสงที่พุ่งออกมากลับดึงดูดสายตาของกลุ่มคนสามคนในชุดแปลกตา หนึ่งในนั้นมีผมสีทองสะดุดตา อีกคนมีใบหน้าเรียบเฉยกับดวงตาที่คมกริบ และอีกคนเป็นผู้หญิงผมสีชมพูที่ดูแข็งแกร่ง พวกเขายืนอยู่บนสะพานไม้ที่ทอดยาวข้ามคลอง แกเป็นใครกันแน่ เด็กหนุ่มผมทองตะโกนถาม พร้อมกับเตรียมท่าพร้อมสู้ เบนยังไม่ทันได้ตอบ ร่างของเขาก็เริ่มขยายตัว ผิวหนังเปลี่ยนเป็นสีแดงฉาน และมีเปลวไฟลุกท่วมเล็กน้อย เวอแสบจัง เบนรีบกดออมนิทริกซ์อีกครั้ง ก่อนที่เปลวไฟจะลุกลามใหญ่โต ร่างของเขากลับเป็นปกติ ทิ้งไว้เพียงความงุนงง และกลิ่นไหม้จางๆ ให้กับสามนินจาตรงหน้า นี่ฉันมาโผล่ที่ไหนกันเนี่ย ดินแดนแห่งเทพเจ้าเหรอ เบนพูด พลางสำรวจเสื้อผ้าของเด็กหนุ่มผมทองและเพื่อนๆ ชุดของพวกนายมันแปลกๆนะ พวกฉันต่างหากที่ควรจะถาม นายมาจากไหน แล้วพลังประหลาดนั่นมันคืออะไร นารูโตะพุ่งเข้ามาใกล้ด้วยท่าทีระแวง เบนยกมือขึ้นเป็นเชิงยอมแพ้ ใจเย็นๆเพื่อน ฉันชื่อเบ็นเท็นนีย์สัน มาจากอีกมิติหนึ่ง นี่น่ะคือออมนิทริกซ์มันทำให้ฉันแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนได้ เขายื่นข้อมือให้อีกฝ่ายดู แต่ซาสึเกะกลับมองด้วยแววตาเย็นชา และจ้องไปที่ออมนิทริกซ์ราวกับจะทะลุผ่าน เนตรวงแหวนของฉันไม่เคยเห็นพลังแบบนี้มาก่อน ซาสึเกะรำพึงเบาๆ ดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงสดใส ซากุระถอนหายใจ นารูโตะ ซาสึเกะ ใจเย็นก่อนเถอะ เขาอาจจะเป็นแค่คนหลงทางจริงๆ ในขณะที่ทั้งสี่กำลังถกเถียงกัน ชาวบ้านกลุ่มหนึ่งก็วิ่งเข้ามาด้วยความตื่นตระหนก ท่านนินจา แย่แล้ว ชาวบ้านของเราหลายคนหายตัวไปอีกแล้ว มันเกิดขึ้นทุกคืนในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา หญิงชราคนหนึ่งร้องไห้ เบนเบิกตากว้าง เดี๋ยวนะ ผู้คนหายตัวไป นั่นมันฟังดูไม่ค่อยดีเลย นารูโตะหันไปทางชาวบ้านทันที ไม่ต้องห่วงครับคุณยาย ทีมเจ็ดจะจัดการเอง เขาชี้ไปที่ตัวเองและเพื่อนๆ เราจะช่วยตามหาพวกเขาเอง ซาสึเกะเพียงแค่พยักหน้าเล็กน้อย ซากุระวางมือบนบ่าของหญิงชราเพื่อปลอบโยน เบนรู้สึกถึงความมุ่งมั่นในแววตาของนารูโตะ ดูเหมือนพวกนายจะมีปัญหาคล้ายๆกับที่ฉันเจอประจำเลยนะ เขากล่าว พลางยกยิ้ม ฉันจะช่วยด้วยตีกแรงละกัน ถือว่าเป็นการไถ่โทษที่ลงจอดผิดที่ผิดทาง แม้จะยังไม่เข้าใจโลกใบนี้ดี แต่สัญชาตญาณฮีโร่ของเขาก็ถูกกระตุ้นขึ้นมา หญิงชราพยักหน้าอย่างช้าๆ พลางเล่าถึงตำนานวิญญาณร้ายที่สิงสถิตอยู่ในวัดร้างกลางป่าลึกใกล้หมู่บ้าน การเดินทางนำเข้าไปสู่ป่าเบญจพรรณที่ปกคลุมด้วยความลึกลับ ต้นไม้ใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขาจนแสงอาทิตย์แทบส่องไม่ถึง มีกลิ่นหอมของสมุนไพรและดินชื้นลอยคละคลุ้ง ทีมเจ็ดเคลื่อนไหวอย่างเงียบเชียบ เบนพยายามเลียนแบบการเคลื่อนที่แบบนินจา แต่ก็ยังเงอะงะกว่ามาก ให้ตายเถอะ พวกนายกระโดดต้นไม้ได้ยังไง ไม่เห็นมีเชือกเลย เขาบ่นพึมพำ พลางกดออมนิทริกซ์เตรียมพร้อม เมื่อมาถึงวัดร้างกลางป่าเก่าที่มีต้นโพขนาดมหึมาแผ่รากปกคลุม ตัววิหารอิฐแดงทรุดโทรม ใบไม้แห้งปกคลุมพื้น บรรยากาศเงียบสงัดจนน่าขนลุก ทันใดนั้นเองเงาร่างหลายเงาก็ปรากฏขึ้น พวกเขาสวมหน้ากากไม้แกะสลักรูปอสูรภัยโบราณ และถือกระบี่โค้งที่คมกริบ พวกมันคือกลุ่มนินจาเร่ร่อนที่อาศัยตำนานปรัมปรามาหลอกชาวบ้าน ซาสึเกะกระซิบ เนตรวงแหวนของฉันตรวจจับพลังจักระผิดปกติได้ เบนเห็นท่าไม่ดี เอาละ ได้เวลาออมนิทริกซ์แล้ว เขาตบไปที่หน้าปัดของนาฬิกา ร่างของเขาก็ถูกห่อหุ้มด้วยแสงสีเขียว ก่อนจะกลายร่างเป็นโฟร์อาร์มเอเลี่ยนสี่แขนตัวใหญ่ที่มีพละกำลังมหาศาล เจอพลังของโฟร์อาร์มหน่อยเป็นไง โฟร์อาร์มคำรามเสียงดัง เขาใช้แขนทั้งสี่คว้าต้นไม้ใหญ่ แล้วเหวี่ยงเข้าใส่นินจาหน้ากากราวกับมันเป็นกิ่งไม้ นารูโตะและซาสึเกะพุ่งเข้าโจมตีพร้อมกัน นารูโตะสร้างร่างแยกเงาพันร่าง ส่วนซาสึเกะใช้คาถาลูกไฟขนาดใหญ่ ซากุระกระโดดเข้าประทะกับนินจาหน้ากากตัวหนึ่งด้วยหมัดที่ทรงพลังราวกับค้อนทุบ ออมนิทริกซ์กับวิชานินจาทำงานร่วมกันได้อย่างน่าประหลาด แม้จะมีความขลุกขลักอยู่บ้าง โฟร์อาร์มไม่เข้าใจเรื่องจักระ แต่นารูโตะก็ไม่เคยเห็นการแปลงร่างเป็นเอเลี่ยน แต่พลังที่ต่างกันก็ช่วยเสริมกันได้อย่างคาดไม่ถึง นินจาหน้ากากที่กำลังรุกรานหมู่บ้านต้องล่าถอยไปอย่างไม่เป็นกระบวน เมื่อเผชิญหน้ากับพลังที่หลากหลายนี้ หลังจากที่จัดการนินจาหน้ากากไปได้ส่วนหนึ่ง ความเงียบก็กลับมาอีกครั้ง แต่เบนรู้สึกถึงบางอย่างที่ซ่อนอยู่ พวกมันไม่ใช่ตัวการทั้งหมด ซาสึเกะกล่าว ฉันสัมผัสได้ถึงพลังจักระที่มหาศาลกว่านั้นกำลังซ่อนตัวอยู่ภายในวิหาร ทันใดนั้นเอง ประตูวิหารที่เก่าแก่ก็เปิดออกช้าๆ เผยให้เห็นร่างของนินจาหนุ่มคนหนึ่งที่สวมชุดสีดำปักลวดลายคล้ายงู เขาดูมีพลังที่น่าเกรงขาม รอบกายเขามีแสงสีม่วงเรืองรองแปลกประหลาด พวกเจ้ามายุ่งเรื่องที่ไม่ใช่ของพวกเจ้า นินจาผู้นั้นกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชา พลังงานที่ไหลเวียนอยู่ที่นี่เป็นสิ่งที่หาได้ยาก มันสามารถเชื่อมโยงมิติต่างๆเข้าด้วยกัน ข้าจะใช้มันเพื่ออำนาจสูงสุด เบนเบิกตากว้าง นายคือคนที่เปิดมิติให้ฉันมาที่นี่งั้นเหรอ นินจาผู้นั้นหัวเราะเยาะ เจ้าเป็นเพียงความผิดพลาดที่ข้าไม่ได้ตั้งใจ แต่ไม่เป็นไร พลังของเจ้าก็จะถูกดูดกลืนไปเป็นส่วนหนึ่งเช่นกัน เขาสร้างกระแสลมกรดที่รุนแรงพัดพาทุกคนจนกระเด็น ออมนิทริกซ์ของเบนเปลี่ยนเป็นสีแดงบ่งบอกถึงพลังงานที่ลดลง ร่างของโฟร์อาร์มกลับเป็นเบนอีกครั้ง นารูโตะพยายามพุ่งเข้าใส่ แต่ถูกแรงลมกระแทกจนกระเด็นไปชนกำแพงวิหาร ซากุระรีบเข้าไปดูอาการของเขา ซาสึเกะเปิดใช้งานเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุพภาเต็มรูปแบบ ชิโดริ เขาสร้างสายฟ้าพุ่งเข้าใส่ แต่กลับถูกปัดป้องได้อย่างง่ายดาย เบนรู้สึกสิ้นหวัง นี่เป็นศัตรูที่แข็งแกร่งกว่าที่เขาเคยเจอมา เราจะสู้ยังไงดีเนี่ย เขาพึมพำ แต่เมื่อเห็นสายตาที่มุ่งมั่นของนารูโตะที่พยายามลุกขึ้น และซาสึเกะที่ยังคงสู้ไม่ถอย เบนก็คิดถึงคำพูดของหญิงชราคนหนึ่งในหมู่บ้านที่พูดถึง ความสามัคคีคือพลังที่ยิ่งใหญ่ เบนมองไปที่ออมนิทริกซ์ที่ค่อยๆชาร์จพลังงานกลับมา พวกนายไม่ต้องห่วง ฉันมีแผนแล้ว เขากล่าวพร้อมรอยยิ้ม เอาละ มาดูพลังที่แท้จริงของเอเลี่ยนกับนินจากัน เบนตะโกน ออมนิทริกซ์เปล่งแสงสีเขียวอีกครั้ง คราวนี้เขาเลือกไดมอนด์เฮด เอเลี่ยนที่ร่างกายทำจากคริสตัลแข็งแกร่งราวเพชร ไดมอนด์เฮดพุ่งเข้าใส่ พร้อมกับสร้างคมมีดคริสตัลพุ่งเข้าหานินจาแห่งมิติ นารูโตะที่ฟื้นตัวขึ้นมาใช้พลังจักระจิ้งจอกเก้าหางเต็มรูปแบบ ร่างของเขาถูกห่อหุ้มด้วยพลังสีแดง คาถาเซียน กระสุนวงจักร เขาพุ่งตรงไปพร้อมกับกระสุนวงจักรขนาดใหญ่ ซาสึเกะเองก็รวมพลังจักระสายฟ้าทั้งหมด เนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุพภา ชิโดริ ไดมอนด์เฮดใช้ร่างกายที่เป็นคริสตัลสะท้อนพลังงานมิติที่นินจาผู้ร้ายยิงใส่ เปิดโอกาสให้นารูโตะและซาสึเกะเข้าประชิด พลังจักระที่รวมกันของทั้งสอง กระทบเข้ากับนินจาผู้ร้ายอย่างจัง เสียงระเบิดดังกึกก้องไปทั่วทั้งวิหาร ไดมอนด์เฮดใช้แคนคริสตัลยึดตรึงตัวร้ายเอาไว้ พร้อมกับสร้างคริสตัลพันรวบตัวของมัน พลังงานมิติที่ไหลเวียนอยู่ก็เริ่มสงบลง ปิดช่องว่างมิติที่เปิดค้างไว้ได้อย่างสมบูรณ์ นินจาผู้ร้ายกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดก่อนจะสลายไปในที่สุด แสงอาทิตย์ยามเย็นสอดเข้ามาในวิหารที่พังทลาย ไดมอนด์เฮดกลับมาเป็นเบนอีกครั้ง เขาหอบหายใจด้วยความเหนื่อยล้า แต่มองไปที่นารูโตะและซาสึเกะด้วยรอยยิ้ม พวกนายสุดยอดมากเลยนะเนี่ย หลังจากนั้นไม่นาน หมู่บ้านที่สงบสุขก็กลับมาอีกครั้ง ชาวบ้านที่หายไปถูกช่วยออกมาได้อย่างปลอดภัย พวกเขารวมตัวกันที่ลานวัด จัดงานฉลองเล็กๆ เพื่อขอบคุณเหล่าฮีโร่ เบนกินข้าวเหนียวมะม่วงอย่างเอร็ดอร่อย